สบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับ ชันเดย์ สาวผู้ไทย มื้อนี้ ชันเดย์สิพาทุกคนมาเฮ็ดสวนผัก ปลูกผักไว้กินเนาะทุกคน และก็พาทุกคนไปเกือเป็ดเกือไก่ และเบิ่งบรรยากาศยามแลงที่บ้านของเฮาเลย ไปกันเลย นี่ทุกคน อันนี้แม่นสวนผักของเฮาเนาะ อันนี้แม่ของเฮากำลังย่ำสวนผัก ย่ำนานผักอยู่ สวนผักของเฮาก็จะไกลกับเพิ่นเลย ติดกับเพิ่นเลยเนาะ สวนผักที่เฮากำลังเฮ็ดแล้ว เฮาสิมาย่ำให้มันเป็นตาปลูก ตัวนี้ก็คือผักที่ปลูกแล้ว แม่ของเฮาปลูกแล้วเนาะตัวนี้ ผักโบ แล้วก็อันห้องกลางตัวนี้แม่นแม่นปลูกผักหอมป้อม แต่มันยังบ่ออกเถอะ อันนี้ก็มะพร้าว อันนี้แม่นผักเสริม ผักกระปุกมื้อนี้ทุกคน นี่ อันนี้กงมะนาว บ่ได้เป็นหมากดอก มีแต่กกมัน ปีละเทื่อเพิ่นเป็น อันนี้ยังเสียหญ้าบ่ทันแล้วทุกคน อันนั้นแม่นทาง ทางไปอาจ อาจสะพะ อาจสะพังทองแหละ ไปอาจสะพรเนาะทุกคน อันนี้หัวสิไข่ปลูกออมนี่ ใส่เกาะผักกาดอ่อนเลยนะแม่ โอ้นี่
เอ๊ะแต่
ผักกาดนี่อ่อนแล้วทุกคนหากระเบ้น้อยๆนี่ นานพักของเฮากันประมาณสี่ห้านาน ห้านานทางตัวนั้น
ประมาณนี้แหละ
ไปเบิ่งตอน ชันเดย์เฮ็ดเลยเด้อทุกคนเด้อ ไปกันเลยเด้อทุกคนเฮาก็สิมาย่ำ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 แบบนี้แล้วก็หดหดน้ำแล้วก็ปลูกเลยเนาะทุกคน อากาศก็สิเย็นๆแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าเบิ่งแต่เสื้อก็คือสิรู้แหละ <laughs> พ่นน้ำเลยแบบนี้ แม่นบ่แม่ เดี๋ยวทุกคนสิประมาณนี้ เอาย่ำๆลงไปแล้ว เห็นอยู่บ่แม่สวนผักนะ
อืม
เดี๋ยวเราย่ำๆก็สิประมาณนี้ แล้วเราก็เอาน้ำมาหดแบบนี้ เด้ทุกคนปิดมาไหม
อืม
โบของเราก็สิประมาณนี้
เอาก็เอาโบเย่นะก็
ตัวนี้บ่แม่
ผักเสริม
ปินมาใส่เฮาเลย
ผักเสริม
มันจะบ่หนักพี่น้องเอ้ยแบบนี้ จำเด้ทุกคนเฮากำลังสิไปเกือไก่เด้ให้เบิ่ง ไปกันเลยทุกคน แม่บ่ต้องย้างไว้ก็ได้
ลูกสาวเฮมปริญญาตรี มาเกือเป็ดเกือไก่วันอาทิตย์วันเสาร์เรามาหาแม่
แจ้งอยู่บ่แม่
จริง
เย้มาแล้วทุกคน เด้ อันนี้เป็ดให้ไข่ มื้อละสองหน่วย อันนี้จะเป็นคอกไก่ อันนั้นจะเป็นสวนเนาะค่ะ ประมาณนี้แหละทุกคน ยากกินกินเนอะ นี่ทุกคนบรรยากาศ อันน่าจะเป็นเป็ด มันกินอิ่มแล้วมันก็ลงมาลอยรินน้ำ นี่บรรยากาศประมาณนี้เลยทุกคน บรรยากาศดี น่าจะเป็นแบ่ของเราเองทุกคน อันนี้จะเป็นเฮือนน้ำ บรรยากาศยามแลง มีรถผ่านทาง ลมเย็นวอยวอย ทุกคน มอนี้ซันเดย์ก็ได้เกือเป็ดเกือไก่แล้วแหละเนาะ แล้วก็โพดพักก็แล้วแล้ว และซันเดย์ ขอให้ทุกคนกดติดตามให้ซันเดย์ในเด้อ กดไลค์ให้ซันเดย์นำ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซันเดย์เฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเนาะทุกคนเนาะ มาวันนี้ซันเดย์ก็สิได้ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน